เฮ็ดก้อนเป็นเฮ็ดเป็นก้อนเฮ็ดลังเป็นตำลัง
เออมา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 เลาะเบิ่ง ค่อยคิดว่าเจ้าเฮ็ดอยู่พูนบ่แม่นเนาะ
บ่นั่น
อันนั้นก็สิแม่นอันนั้นน่ะ
ป้านั่นก็แม่นแม่ทบ้านบ่มี
ป๊าดโถโถโถ เฮ็ดได้ขายแท้แนวนี้น่ะโอ้ ได้ขายแท้โอ้แนวนี้น่ะ มึงดู หมดดินนั่นเลยน่ะ ดินงามอยู่อะ
งามโอ้ย
ดินอันนี้ดินธรรมชาติบ่ดินถมเนาะ
อืมคือจำ
ของซุมข่อยอยู่เหนือดินถมเด้
บ่ยัง
อืมซุมนี้บ่ไปโรงเรียนบ่สู
พักบรรเทามี
<laughs>
เอาเดี๋ยว
ผักตุ่ม
เนี่ยแล้วเบียดเท่าที่เรา
ผักตุ่มแตงซั่นวะ
เออผักตุ่มแตงเออผักตุ่มแตง
แนวใดแนวใด
แบบไหน
อันใดแนวใด
เจ้าเจ้าเดียวนี่ปะ
ฮะ
อ๋อเจ้าเดียวนี่
เออใส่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 เบิ่งดู ผักอีหยัง
นม
ผักห่มมันเต
บ้่บ่แม่นนมบ่งบ่แม่
ผักตุ่มแตง
มันคือต้นมันคือต้นเอออยู่บ้านข่อยบ่แม่นเอิ้นว่า
เออเอิ้นผ้าตุ้มต่อยผ้าตุ้มเต้
ต้นบักเพชรป่าติแต่ว่ามันบ่ได้เป็นบักเพชร
ครับผม มาร์กเรือเป็นมาร์กมนๆเนี่
หมักมันๆมันๆเขียวๆ
ย
เป็นมังมนมังเดียวแต่ว่ามันสุกมาละแดง
มาร์กมนๆเขียวๆว่าสุกมาละ
เออ
แดงเป็นเป็นปลาแดงกำอยู่เลย
หมักมันๆคือหมักน้ำคอบหมักเล็บแมว
กินกินบ้านบ้านอ่อนๆอยู่เก๋คมอ่อนอยู่เก๋
เอ้ยเขาเอิ้นว่าหมัก หมักเพชรป่าบ้านข่อยเอิ้นน่ะ เออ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  แล้วแล้วแล้วจะเอาไปลายไปนั้นดูท่านที่มันปลูก นะ
เมื่อน่ะหดหดมันเปียกๆจังจัง
พักนี่เสียพักนี่
นี่นี่นี่
จังหดเลยนะ
ขอจักสิบอันได้ไหม
อะไร
พักสลัดน่ะ
เป็นบ่งแล้วอะซ้ำเนี่ย
แม่แท้ยังแม่แท้
ค่อยสิเอาไปบ่มใส่กล่องโฟมซื้อดา ค่อยใส่ยานะ ว่ามาจาก
เอาไม้กุยเอาฮะ
มาจากสิบอันวะ
กุย
นี่เดี๋ยวเปล่า
บ่
เอาไม้กุยเอา
อันนี้อันนี้ค่อยวานแล้วค่อยวานแล้ว
เอาเจอพวกสลัดต้องรู้มั้ย
มาค่อยหักสิเอาดอกไปแล้ว
ไปไปอยู่เลยไป
เบิ่งทุกคนเบิ่งแม่ ดินเฮือนเรานี่ดินงามคือว่าบ่งามซะมันเป็นดินงามใช่ป่ะ มันเอาเอาขี้เป็ดขี้ไก่ใส่แล้วแล้วน่ะ อืมเบิ่งแม่สะอ่อน ทุกคนเบิ่งแม่ เออ เบิ่งนี่ทุกคน ค่อยวานสุดแล้วแล้วว่ามันแตกขึ้นมาแล้ว สองสาม มื้อละหาย
เอาออกไหมพอละบาน เอาเม็ด
ผักตุ่มแยงว่ะตุ่มตุ่มแตง
ผักตุ้มแตงตุ้มต่อย
ตุ่มแตงตุ่มแตง ไปนะหากสิลกเอาก็ได้ไปเลยไหม เออพอละ สิเอาไปใส่อันน่ะ เอาไปใส่กล่องโฟมค่อยซื่อๆนะ มันมีกล่องโฟมอยู่หั่น ค่อยลงหัวอาหารแล้วเออ
โอ้ย
อืมอืมพอแล้วพอแล้วไปแล้ว
เฮ็ดมือเปียกก่อนเปียกประกาศมาเอาปะ
เออเออ บ่
อ๋อ
ผักกาดค่อยอันนี้แหละรุ่นนี้แหละค่อยวานน่ะ
นี่เขาจะเอาแล้วอันเนินอันนั้นประกาศเนินปะเนิน
เออบ่เป็นหยัง ค่อยหากะวานบ่เป็นหยังดอก เอาทุกคนบ่เนี่ยโอ้ย มาได้หลายผัก
ห้องสองกองน้อยพอระบาดน่ะ
เออ
แม่มาบาน
แสดงว่าอันนั้นได้กินแล้ววะเอาไปกินแล้ววะซุมนั้นน่ะ เก็บไปกินเทื่อนึงแล้วที่ยังยังวางอยู่นั่นน่ะ
แม่นแหละก็จะนั่นเออเขาบัวก็กินเนาะเดี๋ยวก็กินเลย
เออเอาเอาเอาขอบใจ เบิ่งทุกคน
ต้องการมาเอานะพ่อบัวพ่อบัวต้องการมีหน้าเสือละโลกเอารถ
เออเออ เบิ่งทุกคนเลย เออ
ส่วนมกป้าเนี่ยเหลือ
เออ เอาเอาไว้คลิปนี้แหละทุกคนฝากไว้ มาเบิ่งเห็นบ่เฮือนเรากำลังบักใหญ่ๆจังได๋ก็โบกและทาสีก็เป็นแต่อยู่อยู่คุ้มจัดสรรลุ่มนะอันจัดสรรเทิงมาจัดสรรเทิงกันน่ะเฮาอยู่คุ้มจัดสรรจัดสรรลุ่มนี่เนี่ย ฝากไว้ก็แล้วกันคลิปนี้เอา